สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาอัดคลิป Random อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ Random ของเราจะเล่าเรื่องอะไรของใคร สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอะไรยังไงมาดูกันครับ อย่างที่เราบอกนะครับ การอ่าน Random ของเราจะเป็นการอ่านแบบพลังงานรวมๆ ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณ คุณจะไม่ต้องสงสัยในสิ่งที่เราพูดมากแต่ถ้าไม่ใช่อย่าพยายามให้มันใช่ ถ้าตรงอาจจะตรงบางจุด เรื่องของคุณหรือเขาในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้นะครับ ถ้าไม่ตรงฟังเป็นนิทานไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะ อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ เราใช้ Wheel of the Year Tarot ในการอ่านวันนี้นะ ขออนุญาตวางกล่องไว้ตรงนี้และการไกลๆ โอเค อึ๊บ อ่ะ เริ่มกันนะครับก่อนอื่นขอเช็คลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขา สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงมาบ้างนะครับ ขอดูก่อนนะใบแรก The Sun เก้าดาบ The Empress The Star เฮ้ยพลังงานวันนี้แปลกมาก หนึ่งถ้วย เรามองว่าพลังงานวันนี้ มันเหมือนใครคนใดคนหนึ่งไม่รู้คุณหรือเขาอะครับ พยายามจะวิ่งหนีกันและกัน แต่ก็รู้ว่ากันและกันเป็นความสุขจริงๆของใจ คือเป็นการเป็นการวิ่งหนีความรู้สึกดีของตัวเองอะเป็นการหนีห่างความรู้สึกที่มีความสุขของตัวเองที่สุดแต่มันหนีไปไม่พ้นอะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนี้เป็นอะไรของใครหรือเป็นอินโทรของเรื่องที่เราจะเล่าต่อไป คุณกับเขามันเป็นความสุขของกันและกัน แต่มันพยายามหนีจากกัน ทั้งๆที่รู้นะครับว่าต่างคนต่างเป็นความสุขของกันและกัน แล้วก็เป็นรักเดียวที่มีได้ แล้วก็เป็นความหวังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่คุณก็เขาได้ ต่างคนต่างคิดว่าเป็นความสมบูรณ์และเป็นคนที่ดีที่สุดเพื่อกันและกันเท่านั้นแล้วอะไรแบบนี้ แต่ยังมีความพยายามจะหนีจากกัน มีความพยายามจะไม่รับกันเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้นะครับ นะพลังงานเป็นแบบนี้นะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องมีคนที่เกิดลัคนาราศีธาตุน้ำนะครับ มีนกรกฎพิจิก ธาตุตุล เอ้ยธาตุลมกุมเมถุนตุล แล้วก็คนที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เกิดลัคนาราศี คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ แล้วคนที่เกิดวัน ราศีกุมนะครับ อืม โอเค เน้นๆนะครับ มีประมาณนี้นะ อ่ะ เลขที่เกี่ยวข้องมี หนึ่ง สาม เก้า สิบสี่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด โอเค มาดูต่อนะ เราขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา วันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง ดูกันนะ โอเค อ่ะ เราใช้ครึ่งสำรับนะครับในการอ่านกองนี้นะ อืม โอเค ฝั่งคุณ ฝั่งเขา เราขอวางใกล้ๆ จะได้เห็นชัดๆ โทษทีนะเงาไฟมันลงนะ คือฝั่ง ฝั่งคุณเนี่ยนะ ฝั่งคุณมันเป็น energy ของความที่ว่าตัวคุณเนี่ย <coughs> ไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์นี้ นะ คุณได้ไพ่สาม สามเหรียญ reverse คุณไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ตอบโจทย์คุณ พยายามไปก็ไร้ความหมาย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่อยากเริ่มต้น ไม่อยากรักษาไว้ ถึงจะเห็นอนาคตแค่ไหน แต่สุดท้ายก็มันก็ว่างเปล่าอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว ตัวคุณนะ ส่วนตัวเขาเนี่ย เรามองว่าตอนนี้ตัวเขาอะพยายามแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของตัวเอง และเขาพยายาม จบ เรื่องต่างๆที่ตัวเองไปเริ่มอยู่ใบนี้เราไม่รู้ว่าคนคนนี้ทำอะไรอยู่ แต่ว่าเขาพยายามจะจบจะเปลี่ยนแปลงทำอะไรบางอย่างในสิ่งในชีวิตของเขา เดี๋ยวมาดูต่อว่าเขาทำอะไรนะครับ แต่คุณไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาแล้วนะ เห็นไหมคุณได้ไพ่สี่ดาบ คุณนิ่ง ความสัมพันธ์เนี้ยคุณเลือกที่จะไม่สนใจ คุณเลือกที่จะแช่แข็งมัน เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ตรงนี้ไป เลือกที่จะเลิกเจ็บปวดกับมันน่ะ แล้วก็โฮดาวกับความรู้สึกที่ว่าว่างเปล่าจนชิน ใช้คำว่าว่างเปล่าจนชิน แล้วก็เงียบจนชินไปแล้ว ชินชาไปเลยความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาเนี่ย เขาไม่เคยสนใจ เขาไม่เคยสนใจ เขาเงียบหายไปจากคุณนะ คนคนนี้ เงียบหายไปจากคุณ แล้วก็ไม่สนใจว่าคุณจะเป็นตายร้ายดียังไง หรือคุณจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณบ้าง เขาไม่เคยแม้แต่แบบ ทักมาหันมาหรือว่าสนใจคุณเลย ในจังหวะที่คุณแบบเงียบไปจากเขา หรือเขาเงียบไปจากคุณนะ พอการเงียบอ่ะมันเงียบไปสักพักหนึ่งอ่ะ เลขสี่เนี่ย สี่วันสี่เดือนสี่อาทิตย์หรือสี่ปีไม่รู้แหละ พอเขาเงียบไปนานมากๆเนี่ยจังหวะหนึ่งเนี่ยคุณจะได้รับการติดต่อมาจากฝั่งเขา เห็นไหม King of Wands นะครับเราขออนุญาตเปิดตั้งไพ่อ่านอย่างนี้เลยแล้วกันนะ King of Wands เนี่ย คือสุดท้ายแล้วตัวเขาเนี่ยติดต่อกลับมาหาคุณ มาพูดมาบอกความรู้สึกกับคุณแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันซื่อสัตย์เป็นความรู้สึกที่มันเชื่อใจและต้องการคุณในชีวิตแต่คุณไม่เคยคิดเลยว่าคนคนนี้จะติดต่อกลับมาในวันที่มันเงียบหายขนาดนี้คุณตกใจเห็นไหม คุณตกใจกับเรื่องที่ได้ยินตกใจกับข่าวสารหรือการทักกลับมาของคนคนนี้นะครับคุณไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าเขาจะคิดจะทักจะถามหรือกลับมาหาคุณหรือพูดอะไรกับคุณแต่คุณจะตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆดูตามไพ่เลยนะเห็นไหม อืม เราบอกแล้วคุณตกใจมากเราพูดแล้วใช่ไหม ไพ่ The Tower ขึ้นมาฝั่งคุณเห็นปะ การติดต่อกลับมาของเขาหรือการที่เขาทักกลับมาหาคุณมันเป็นอะไรที่คุณไม่เคยคาดคิดคุณคิดว่ามันพังไปแล้วมันคิดว่ามันจบไปแล้วแต่มันติดต่อกลับมาแบบป้างตกใจขนาดที่ว่าคุณไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวเขาได้ไพ่เจ็ดเหรียญเขาติดต่อกลับมาอย่างฉับพลันว่าอ่ะตัวเขาอาจจะมีแบบสมมุตินะตัวเขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างมาบอกคุณเขาอาจจะตั้งท้องเขาอาจจะได้รับหรืออาจจะอยากมีลูกกับคุณอะไรแบบนี้ไม่ได้สองกรณีเลยนะ ถ้าเขาไม่มีลูกติดกลับมาเขาก็มีแบบเขาอยากตั้งท้องกับคุณอยากมีลูกกับคุณแล้วคุณจะช็อกกับสิ่งที่เขาพูดมากๆนะครับ คุณไม่เคยคิดว่า คนที่มีความสัมพันธ์เป็นสามถ้วยหรือคนที่เขาทีคุณเป็นคนที่สามหรือเขาไปมีคนอื่นเนี่ยเขาจะสามารถกลับมา พูดกับคุณแบบนี้ได้เพราะคุณหันหลังให้กับเขาไปแล้วในเรื่องนี้คุณรับไม่ได้ในสิ่งที่เขาเคยมีมือที่สามในความสัมพันธ์หรือพาคุณไปเป็นมือที่สามคุณหันหลังให้กับเขาโดยที่คุณไม่คิดว่าคนคนนี้จะกลับมาในรูปแบบนี้นะครับ เรามองว่าสิ่งที่เขารู้สิ่งที่คุณรู้จากเขาหรือสิ่งที่เขามาบอกคุณมันทำให้คุณ toxic สิ่งที่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณมันทำให้คุณเครียดกังวลกลัวว่าคุณจะเจอปัญหาในอนาคตเหมือนที่เคยเป็นมาอีกแล้ว ตัวเขาเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าการกลับมาเริ่มต้นแก้ไขปัญหาหรือกลับมาชัดเจนกับคุณเขาคิดมาดีแล้วเห็นไหม เขาคิดมาดีแล้วเขาไตร่ตรองมาดีแล้วเขาทบทวนตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยถึงถึงได้รู้ว่าอยากกลับมาหาคุณแต่ตัวคุณน่ะยังกลัวความสัมพันธ์นี้กับเขายังรู้สึกว่าถ้าคุณเริ่มความสัมพันธ์ไปมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกขาดอีกไหม คุณจะมอมเมากับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคุณยังกลัวตัวเองลุ่มหลงเขามากเกินไปด้วยซ้ำเห็นไหมคุณคิดมาก The Hangman แต่เขาจะบอกเลยนะว่า ไม่ต้องคิดมากนะ ตัวเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ The Death เขาไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นในชีวิตของคุณ เขาไม่ใช่คนเดิมที่เคยทำร้ายคุณในอดีตอีกแล้ว ส่วนตัวคุณอ่ะ คุณก็ยังเครียดนะ เพราะในในในอดีตที่ผ่านมาคุณโดนแช่แข็งในความสัมพันธ์เนี้ย แช่แข็งจนขนาดที่ว่าคุณไปไหนไม่ได้ แต่พอกลับมาคุณก็คิดนานมากที่แบบจะเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาหรือไม่ หรือจะให้เขาอยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่า อืม เขาจะขอร้องคุณ ตัวเขาจะขอร้องคุณ ให้คุณกลับไปอยู่ในชีวิตเขา แม้คุณจะไม่สนใจหรือไม่อยากเริ่มต้นไม่เห็นอนาคตกับเขา แต่เขาจะขอร้องให้คุณกลับมาในชีวิตเขา สิ่งที่คุณพูดจากกับเขานะ คุณจะขออะไรเขาก็ได้อะเขาขอให้คุณอยู่ในชีวิตเขา คุณจะบอกให้เขาทำอะไรก็ได้ คุณจะอยากให้เขาเปลี่ยนอะไรหรืออยากให้เขาเป็นยังไง เขาทำให้คุณทุกอย่างเลย The Magician คือคุณจะได้ทุกอย่าง เขาจะทำให้คุณทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการ เขาอยากได้คุณมาเป็นชีวิตของเขา อยากให้คุณมาร่วมทางชีวิตของเขา เห็นไหมหกหรือหกไม้ เขาอยากให้เราสองคนมีความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะร้องขอหรืออยากให้เขาทำอะไร เขาทำให้ทุกอย่าง The Magician คือคนที่ได้ได้ทุกอย่างในสิ่งที่ปรารถนา แล้วคุณจะได้ทุกอย่างจากคนคนนี้ เขาจะเป็นทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อคุณ แม้สิ่งที่คุณร้องขอเขาอะมันจะเป็นสิ่งที่เกินตัวคุณหรือเกินตัวเขา คุณจะร้องขอในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณ หรือสิ่งที่เขาไม่เคยคิดทำให้ใครอะ ถ้าคุณขอ มันเกินตัวคุณแค่ไหนอะเขาจะพยายามบากบั่นฝ่าฟันทำมันให้คุณจริงๆ สิ่งเดียวที่เขาจะทำให้คุณได้ทุกอย่างก็คือขออย่างเดียวคือคุณมาเป็นครอบครัวกับเขาสิบเหรียญสิบถ้วยขึ้นฝั่งเขาสิบถ้วยขึ้นฝั่งเขา คุณเมื่อคุณมาเป็นครอบครัวกับเขาแล้ว คุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้ว สิ่งเดียวที่เขาทำให้คุณทุกอย่างคือเขาขอให้คุณเป็นครอบครัวเขาขอให้คุณเป็นภรรยาเป็นสามีของเขาเท่านั้น และคุณจะเป็น Queen of Wands เพราะคุณรอคอยอันนี้อยู่แล้ว รอคอยความ commitment แบบนี้อยู่แล้ว แต่แค่คุณอยากให้เขาอะทำในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างชัดเจน ถ้าสิ่งสิ่งนี้คือการแต่งงาน commitment ที่ชัดเจน คุณต้องการจากเขา เขาทำให้คุณเหมือนกัน คุณเป็นคู่กัน คุณเป็นคู่แท้กัน เป็นคู่ twin flame กัน หกหก เห็นปะ คุณน่ะจะหนีจากเขาหรือหันหลังให้เขาไปแค่ไหนหรือไม่อยากมีเขาในชีวิตแค่ไหนอ่ะ เราบอกแล้วแต่แรกลองใช้พลังงานอ่ะ คนคนนี้ก็ยังจะกลับมาให้คุณเท่านั้น เขายังอยากจะกลับมาตอบแทนคุณในสิ่งที่คุณให้เขาและเขาไม่เคยให้คุณเลย แม้คุณจะไปห่างจากเขาหรือไม่ได้คุยกันติดต่อกันนานแค่ไหนหรือห่างกันนานแค่ไหน หกเดือนหกปีหกวันห่างกันนานแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาก็ยังอยากจะกลับมาให้ในสิ่งที่เขาไม่เคยให้คุณเสมอ เห็นไหมหกเหรียญก็หกดาบ เขากลับมาจริงจังกับคุณอ่ะเขาให้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ ให้ทั้งคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนให้ทั้งอนาคตที่จะยืนอยู่ข้างเขามีความสุขร่วมกันสิบเหรียญสิบถ้วยขึ้นฝั่งเขาเสมอเลยเขากลับมาจริงจังชัดเจนอย่างมั่นคงล้านเปอร์เซ็นต์เรามั่นใจสิ่งที่เปิดมาคือไพ่ที่แบบมีไพ่ที่เป็นไพ่ของการมีครอบครัวที่มันมั่นคงจริงๆในฝั่งเขาและคุณรอคอยเสมอที่เขาจะเป็นการสิบเหรียญกับคุณขนาดนี้ที่เขาจะชัดเจนมั่นคงกับคุณขนาดนี้คุณรอคอยมาเสมอและคุณประสบความสำเร็จที่คุณได้รับความมั่นคงจากเขาขนาดนี้ เห็นไหมคุณเนี่ยเป็น The Emperor แล้วอ่ะ คุณอยู่นิ่งๆและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขของคุณก็กลับมาหาคุณจริงๆเห็นปะฝั่งเขาว่าขึ้นการ action เสมอเลย เนี่ยตัวคุณเนี่ยเป็น The Emperor แล้ว คุณจะไม่ต้องวิ่งตามในความสัมพันธ์นี้คุณจะอยู่นิ่งๆและรับความสุขของคุณแล้วอ่ะตัวเขาจะเป็นคนพยายามเห็นไหมว่าฝั่งเขามีดอกกุหลาบสีแดงๆเขาจะเก็บเกี่ยวความสุขเอามากองไว้ตรงหน้าคุณเห็นปะ เขาจะเก็บเกี่ยวความสุขความรู้สึกดีหรือสิ่งดีๆที่เขาหามาได้หรือเขาทำมาได้หรือเรื่องดีๆในชีวิตเขาว่าเขาจะเอามาให้คุณตรงหน้าทุกอย่างเลย คุณจะเป็นคนที่แบบได้รับทุกอย่างในวันที่มันพร้อมจริงๆขนาดนี้คุณจะได้รับความสุขอย่างได้รับการเติมเต็มอย่างแบบมหาศาลมากๆอ่ะจากคนคนนี้ คุณจะ อำลากับความทุกข์ของตัวเองแล้วกัน คุณจะได้ลากับความทุกข์ความเจ็บปวด สิ่งที่มันพังในอดีตระหว่างคุณกับเขาคุณจะได้ปิดกบฝัง ความเลวร้ายทั้งทั้งหมดทั้งมวลในความสัมพันธ์นี้ให้มันจบสิ้นผ่านชีวิตคุณไปแล้วนะครับส่วนตัวเขาเนี่ย ตัวเขาผ่านบทเรียนในชีวิตมาเยอะแยะมากมายเขาใช้คำว่าเขาว่าใช้คำว่าพ่อม่ายแม่ม่ายได้เลยนะ ในวันที่เขากลับมาหาคุณเนี่ยเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นหรือทำให้ทำให้คุณเจ็บปวดแต่ตอนนี้ที่เขากลับมาหาคุณเนี่ยเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีบทเรียนจากอดีตมาเช่นกันและคุณทั้งสองคนอ่ะยอมจบความรู้สึกผิดอดีตที่มันเลวร้ายด้วยกันทั้งคู่นะ อืม คุณได้แปดเหรียญเขาได้เก้าเหรียญตัวเขาไม่อยากโสด ตัวเขาอะไม่อยากโสดอีกแล้วไม่อยากจะเป็นคนที่ อยู่กับเงินกับทองโดยไม่มีใครส่วนตัวคุณน่ะคุณก็อยากไม่อยากที่จะทำงานหาเงินด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่มีใคร support เหมือนกันมันเลยเป็นจังหวะที่คุณกับเขาเนี่ยเป็นความรู้สึกเดียวกัน เขาไม่อยากโสดคุณไม่อยากทำงานโดยไม่มีจุดหมายปลายทางไม่อยากทำงานโดยไม่มีใครข้างกาย นะ เห็นไหม เราบอกแล้วว่าคุณไม่อยากทำงานโดยไม่มีใครข้างกายคุณอยากมีความรักอยากให้เขาเป็นความรักของคุณ เขาได้ไพ่ The Moon เขาเปิดเผยความรู้สึกที่เขารักคุณอย่างเต็มหัวใจ นะ เขาไม่มีความลับกับคุณ คุณสะท้อนตัวตนที่เป็นความรักที่สุดในชีวิตของคุณให้กับเขา และเขาก็รับรู้ถึงความรักที่คุณมีให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะว่าดอกไม้ที่เกิดขึ้นในฝั่งคุณหรือความรักที่เกิดขึ้นในฝั่งคุณนะมันอยู่กับเขาเสมอ แม้เขาจะพยายามปล่อยปิดบังแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเปิดเผยความรู้สึกที่เขารักคุณจริงๆให้คุณได้รับรู้นะ อืม เจ็ดดาบ reverse ฝั่งคุณฝั่งเขาได้ Judgment เขาจะไม่มีความลับกับคุณ ในเรื่องของ อะไรที่มันหลบลับหลังหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว เขาจะบอกและเปิดเผยกับคุณทุกเรื่องในชีวิตของเขา ถ้าคุณกลัวเรื่องเขามีคนอื่นหรือมีความลับกับคุณ เขาจะชัดเจนเปิดเผยทุกเรื่องในชีวิตของเขาให้คุณได้รับรู้ Judgment ขึ้นฝั่งเขา เขาจะไม่ปิดบังคุณในทุกเรื่อง เขาจะหันหน้าบอกคุณในทุกเรื่องในสิ่งที่เขาเจอมาหรือสิ่งที่เขาพบเจอมาทั้งหมด คุณไม่ต้องกังวลว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเขาเริ่มต้นกับคุณแล้ว เขาจะมีใครไหม เขาจะไม่ทำเรื่องเดิมที่เคยผิดพลาดอีกแล้ว เห็นไหม ฝั่งคุณอาจจะ set zero ไปกับเขา จะยอมทิ้งอดีตและเริ่มต้นวงจรใหม่ไปกับเขา เขากลับมาหาคุณจริงๆสองเหรียญ เขากลับมาหาคุณอ่ะ เพราะเขาอยากเริ่มต้นใหม่นับศูนย์ไปพร้อมกับคุณ อืม นึกถึงเพลงนี้ ที่มันร้องว่า พอฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ประมาณเนี้ย นะ ซึ่งเราจำเนื้อเพลงไม่ได้หมด แต่ว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ กับคนเดิมของเขา เขาอยาก set zero ไปกับคุณ เริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกัน แม้จะมีความเสี่ยงในความสัมพันธ์ เขาอยากให้คุณเริ่มต้นกับเขา เห็นไหม เขาจริงจังชัดเจนมากๆนะ คนคนนี้ เขาได้ไพ่สองเหรียญเห็นไหม อืม เขายอมให้คุณแบบเอาเปรียบเขาอะ เขาสามารถอยู่ได้โดยที่แบบมีคุณในชีวิต คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วย เขาได้ไพ่แปดดาบ ตัวคุณอะ คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาในฝั่งที่แบบในในในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณในทุกเรื่องอะ คุณอยากได้อะไร คุณอยากเปลี่ยนแปลง อยากให้เขาทำอะไร เขาทำให้คุณทุกอย่างเลย เราพูดอีกแล้ว เห็นไหม เจ็ดถ้วยขึ้นฝั่งคุณ คุณจะได้เป็นอิสระ คุณได้ทำทุกอย่างที่สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้คุณไม่เคยได้รับคุณได้หมดเลย ได้หมดเลย ส่วนตัวเขานะ เขาไม่อยากจะเครียด ไม่อยากจะเครียด ไม่อยากจะไม่มีคุณในชีวิต เขาก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ แม้เขาจะเครียดจะคิดหนักแค่ไหนอะ หรือเขาหาทางออกอะไรไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการอะ เขาก็จะพยายามทำมันทุกอย่างเพื่อคุณ อืม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราขอเปิดไพ่ Message of Mermaid นะ ให้นะครับ สำหรับแรนดอมนี้นะครับ Ask for help นะครับ อันแรกนะ Ask for help การรับรู้ การยอมรับกับการรับรู้มาด้วยกัน อืม ใบหนึ่งนะ พร ถ้าคุณเคยร้องขอเนี่ย ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณในความสัมพันธ์ คุณได้รับพรนั้นนะครับ คุณได้รับพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ ได้รับการรับรู้บางอย่าง ได้รับคำตอบ บางอย่างในชีวิตที่รอคอยอยู่นะ คุณได้รับการยอมรับจากเขาหรือครอบครัวเขาหรือญาติพี่น้องเขา ด้วยแรงอธิษฐานของคุณ ด้วยพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณนะ อ่ะ เราขอเปิดไพ่ Romance Angel ให้หน่อยสักสี่ใบเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าอยากพูดอยากบอกอะไรกับแรนดอมที่ สี่สิบเก้า นี้ครับ Playfulness คุณจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ This could be the one คุณกับเขาต่างเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งในใจกันไม่มีใครแทนใครได้เลยในชีวิตนะครับ ต่างคนต่างเป็นที่หนึ่งในกันและกันเสมอ แม้ตัวจะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตาม เห็นไหม Romantic Feeling ไพ่ยืนยันว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่มีโมเมนต์ที่มีความสุขร่วมกันจริงๆ จะมีความรู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกอยากดูแลกันอีกครั้งหนึ่ง อีกใบหนึ่งนะ เร็วๆนี้ด้วยอะ เร็วๆนี้เรื่องนี้ที่เราเล่าให้คุณฟังอะมันจะเกิดขึ้นกับคุณ คนที่แรนดอมดึงดูดเข้ามาฟังนะครับ very soon เร็วๆนี้นะ ขอเปิดไพ่ Angel Answer ให้หน่อยสิเห็นไหม Recovery การกลับมาจริงๆ มันจะมีการ Recovery กลับมาของคนเก่าๆจริงๆ Let go ด้วย ไม่มีอะไรหยุดได้ รอ มาดูกันนะ Helpful people ตอนนี้มันมีใครสักคนไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยกำลังให้คนอื่นช่วยเหลือในความสัมพันธ์นี้อยู่ เราขอดูเวทหน่อย รอ มีคนรอ มีคนรอที่จะขอโอกาสคุณ มีคนรอที่จะขอโทษคุณ มีคนรอที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณให้โอกาสให้อภัยเขา เห็นไหม รอให้โอกาส รอให้อภัย อืม อ่ะ วันนี้เราขอเปิดไพ่องค์พ่อให้นะ องค์พ่อมีอะไรอยากสื่อสารกับคนที่แรนดอม สี่สิบเก้า นี้ได้รับฟังเรื่องนี้ เรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าพวกเขาจะได้รับความรู้สึกนี้ ความรัก บางครั้ง มันก็ไม่ได้รับการเติมเต็ม บางครั้ง มันก็ทำให้เราทุกข์ใจ ความรัก มันมีทั้งความเหงา ความเศร้า ความเสียใจ และอยากได้รับการเติมเต็มจากใครสักคนหนึ่งเสมอ เมื่อหัวใจเรามันว่าง เมื่อหัวใจเรามันไม่เต็ม ให้รู้ไว้นะลูก ว่ามันจะได้รับการเติมเต็ม เสมอ ไม่มีหัวใจดวงไหน ที่จะถูกทำร้าย และไม่มีใคร รักมัน หัวใจทุกดวง ควรค่า แก่การรักษา เมื่อใครคนไหน ไม่เห็นค่า เขา ก็จะไม่ได้รับความเห็นค่าเช่นกัน เขาจึงต้องตามหาหัวใจ ดวงเดิม ที่สามารถเติมเต็ม ช่องว่างในหัวใจของเขา ได้พอดีกัน ลูกเอง ก็อยากได้รับหัวใจ ที่มัน พอดีกับลูก เข้ากับลูกได้ ใช่ไหมลูก ความรักเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ ถ้าไม่ใช่ตัวที่ใช่ มันก็ต่อไม่ได้ แต่ลูกจะเจอคนที่ต่อลูกได้ เติมเต็มช่องว่างในหัวใจของลูก ให้ได้รับความสุข อีกครั้งหนึ่ง และมันจะเกิดขึ้นกับลูกทุกคน โอเค สำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกท่านครับ